สวยงาม
สวยแล้ว
เห็นไหม ดูกระจกสินี่ สวยงาม
สวยขึ้นเนาะ
สองข้างเลยดูดิเดี๋ยวไว้ดูสายน้ำโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังโอเคเสร็จแล้วกลับบ้านได้พักผ่อนก่อน
สาธุขออายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำมาหากินก็สมความปรารถนาร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ตัดฟรีไม่มีจ้าง
ตัดฟรีไม่มีจ้าง
ตัดอะ <laughs> สุภาพเดิมนะ
บอกให้ตัดผมที่อื่นก็ไม่ยอมตัดนะยายต้องมาตัดที่อาจารย์บิ้วนี่ยายไว้ใจอาจารย์บิ้วได้ยังไงเนี่ยฮะ
เพราะว่าอาจารย์บิ้วตัดฟรีไง ที่อื่นมันต้องจ้างเขาอ่ะ
โอ้โห
เก็บได้ตังค์ต้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวคนอื่นเก็บก่อน
แบตเตอเลี่ยนก็บอกว่าแบตเตอเลี่ยนเสียก็ต้องให้ตัดมือตัดตะไคร้โน่ใหญ่โน่ไหนตังค์ที่ไหนไม่เห็นมีสักบาทตาดีจังเลย
นู่นนู่น
ไหน
นู่นไม่รู้ว่ามันเป็น
ใช่ที่ไหนแล้ว
นู่นน่ะอยู่กับรูน่ะ ให้เปล่า
ตาดีแท้โอ้ยเงินอะไรไม่รู้ดำเมี่ยม
อ๋อเงินนี่ต้อง
เงินศพหรือเปล่า
เงินเขาเอาไปบูชาจะศักดิ์สิทธิ์มาก
ทำพิธีก่อน ไว้ใจอาจารย์บิ้วได้ยังไง แบตเตอเลี่ยนไม่มีมันไถข้างหลังไม่ได้นะยายนะ
ตัดเอาตัด
มีกรรไกรมีตั้งหลายอัน
ตัด
เดี๋ยวค่อยๆตัดนี่ก่อน
ตีเมียน่ะดำมือดำปึ๊ดแต่ไม่รู้ใครเอาไปไหน
ไม่ใช่อันนี้จะตัดชายข้างล่างเอา
ของเองอ่ะอยู่ที่บ้านยายยายไปหาว่าจะมาคืนแล้วหาไม่เจอไอ้ดำเหลืองอ่ะ ว่าไอ้ที่ถือเหลือง
ตัดข้างล่างไอ้ชายออกก่อนไอ้คนขี้เกียจยายไม่มีคนขี้เกียจเลยเพราะยายเป็นคนขยัน
มีแต่ผม มีแต่ผมขี้เกียจ
ไว้ใจอาจารย์บิ้วได้ยังไง
เสียงน่ากลัวเนาะ แต่พอเห็นหน้าตาแล้วใจดี
หน้าตาหล่อหน้าตาหล่อแล้วอุ้ยอุ้ย
หล่อด้วยใจดีด้วยแต่ได้ยินเสียงคำรามเหมือนเสือเลย เอ้าแต่เองคมดีกว่า
เรื่องใจของยายเอามานั่นแหละ ยังไม่ตัดสวยแล้วเนี่ย
คนสวยหรือเปล่า ทำไมน้องจะให้อาจารย์ยืมเป็น เรื่องอะไร พิธีกรรมทาง เรื่องอะไรนะ
เป็นมัน
พูดเขานะ
ว่าทำขวัญเป็นมัคทายก
มาต้องกันอะไรรู้มาแล้วหมายถึง
นั่นแหละรู้แล้วนะ
ทางศาสนาพราหมณ์จะให้เอง ตั้งครูแล้วก็เป็นอาจารย์พราหมณ์ถ้าบ้านเราไม่มีเนาะพราหมณ์น่ะตาก็เก่าแล้วเสียแล้วลงแล้วอยากให้อาจารย์ยิ่งเป็นนะถ้าดังระเบิดเลยนะถ้าเป็น
อาจารย์ดิ้วนั่นเป็นเมื่อก่อนเสียงดีเสียงเพราะ
ทำขวัญนาคเนาะจะให้หลานบวช
เลยนี่คนหลับน้ำตาไหลพรากเลยเสียงนั้นไปแล้ว
ท่องแล้วอยู่คนเดียวท่องได้ไหน อยากสอบรู้ตัวแต่ตัวเองดีอยู่ นั่งหลับเลยหลับปีเลย
สุดสวยสุดจับ ไม่แทงใบหูแล้วนะ
ไม่
ลงแล้วนะ
ตาก็ไม่แทง
ยายก็ไม่แทง
ยายก็ไม่แทง
ถ้าจะแทงตาเดี๋ยวเอาออกให้อีกดู
เห็นไหมสั้นกว่านี้นะ
ถ้ามากไปเดี๋ยวไม่สวย
เล็กน้อย แล้วอุปรชอบทุกอะไร แต่เองลงถอยหน้า ยังไม่น อย่างดาวเดินไปกูดเราเพียงแค่เอง มึงจะกูดเหรอ แล้วเรียนซึ่งมันขึ้นมาแล้ว มันพวกตลกมันมุกตลกมันมุกคิดได้คิดเอาไว้ผมมันตกได้ ลองทำใจ ปวดขา
สวยงาม
สวยแล้ว
เห็นไหม ดูกระจกสินี่ สวยงาม
สวยขึ้นเนาะ
สองข้างเลยดูดิเดี๋ยวไหวดูสายน้ำโอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเสร็จแล้วกลับบ้านได้พักผ่อนก่อน
สาธุขออายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำมาหากินก็สมความปรารถนาร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ตัดฟรี
ตัดฟรีไม่มีจ้าง